เอาละครับ ปล่อยตัวยกที่สี่ครับ
เหมือแดงนะยกที่สี่ปล่อยตัวเหมือแดงเดียว ราคาคุมนันที่มุมแดงเหมือแดงเหมือแดงเหมือแดง
คู่นี้ครับ
เหมือแดงเหมือแดงเหมือแดง
ป้องกันแชมป์108 ปอนด์ครับราคาเสมอแดงครับแดงเจ้าเหนือพยัคฆ์
เหมือแดงเหมือแดงเหมือแดง เหมือน้ำเงินเข้าไปปั้มแดงได้แขนได้อยู่
เบิกเลิกยิมน้ำมันเจ้าแหลมโพ
เหมือแดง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 เสียเงิน
สิทธิ์คุณวสันต์นะครับผม
เตะซ้ายไปก่อนอยู่แดงไล่แดง
ตอนนี้ราคาเสมอแดงอย่างเดียวเอาครับ
ก่อน น้ำเงินล็อกคอได้แดงขวางหน้าไว้
เอาละครับ
เหมือแดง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 
ที่ แดงสุรินทร์น้ำเงินนี่มาจากกระบี่ครับได้เจออีสานคู่นี้
เดียวเหมือแดงเดียว แดง90ศอกแดง90 ศอก
ยึดเบรกไว้ตัวซ้าย
อยู่แดงไล่แดง
โอ้ยเก็บพุ่งมาเลยครับ
อยู่แดงหน้าเหมือนแดงเดียวน้ำเงินล็อกคอได้เหมือนแดงเหมือนแดงเหมือนเงิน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 เหมือนน้ำเงินเหมือนเงินเหมือนเงินเหมือนน้ำเงินก็ตีไม่ได้แดงลงเอวอ่ะแดงลงเอวแต่น้ำเงินยังตีไม่ได้เหมือนน้ำเงิน
เอาละครับยันก็ตอนนี้ครับ
เหมือนน้ำเงินอย่างเดียว
เอาครับเหนือพยัคฆ์ฝ่ายแดงแหลมโพ
เหมือนน้ำเงินเหมือนน้ำเงิน
โอ้โหได้ขวาแทง
ขวา ขวาเป็นไงล็อกคอเหมือนน้ำเงินอย่างเดียวเหมือนน้ำเงินอย่างเดียวเหมือนน้ำเงินอย่างเดียว
เอาละครับ ตีต่อโอ้ยแทงซ้ายแทงขวาแล้วคาไว้ แทงแล้วคาไว้แล้วครับฝ่ายแดงเจ้าเหนือพยัคฆ์
ตั้งมวย
เอาครับ
แดง
เหนือแดงครับตอนนี้ยกที่สี่ครับตอนนี้
สองแดงสอง
เดินต่อครับเจ้าโอ้ยเจ้าแหลมโพโดนแข้งโอ้ยฟันศอกแทงโอ้ยแทงขวา เอาครับโอ้ยบึ้งที่กูที่ โอ้ยมันแล้วก็ตอนนี้แหลมโพเดิน
2-1
เอาครับเหนือพยัคฆ์ไล่แขน
แดงสองต่อ
โอ้ย
แดงสองต่อ
งานแยกออกมา
ต่อสามต่อสาม
ฝ่ายแดงได้เปรียบ3-1ครับตอนนี้เจ้าเหนือพยัคฆ์จากสุรินทร์
2-1 นะได้เสียงแดง
เอาครับยกที่สี่ครับตอนนี้แชมป์108 ปอนด์จะอยู่ที่ไหนครับผม
แดงจะหมดหรือเปล่า
ขึ้นคอแล้วฝ่ายแดง
แดงนะแดงนะ5-3-7-4 รองแดงได้แดง แดงได้แดง แดง
เอาแล้วตอนนี้ราคาที่ฝ่ายแดงได้เปรียบ7-4นะครับผม เดินต่อก็เจ้าแหลมโพดูครับเตะขวา
แดงได้แดง
เอาโดนหมัดเอาแล้วแลกกันแล้วตอนนี้
แดงแรงขึ้นมาแดงได้แดง แดง แดงครับสองต่อ
เอาละครับแหลมโพเดินเหนือพยัคฆ์ต่อยขวาเหนือพยัคฆ์เอาแหลมโพต่อย
แดงเดียวแดง
เอาครับแลกกันเอาแล้วยันแล้วตอนนี้
เหมือไหนเหมือกันน้ำเงินล้มลงไปเหมือแดงเหมือแดง
โอ้ยไปล้มลูกนี้ครับมาเสียหายเลยครับฝ่ายน้ำเงิน แล้วราคาอยู่เสมอแดงครับชี้แดงอย่างเดียวเดินต่อครับโอ้ยแหลมโพ เอายกที่สี่ครับตอนนี้
แดงได้แดง7-4 2 รอง
เอาครับ
แดง7-4แดง7-4
แดง7-4 2 รอง
แดง 7-4
โอ้ยเอาครับแลกกันยังมันตอนนี้มายกที่สี่
2-1
เอาครับหิ้วมาแล้วฝ่ายแดง
แดง 2-1
เอาฝ่ายแดงก็ฝังหน้าไว้เจ้าแหลมโพ
2-1
เอาครับฝ่ายแดงได้เปรียบ3ช่วงตัวนี้ครับผมเหนือพยัคฆ์เตะขวาโอ้ย
3 ต่อ
โอ้ย
4 ต่อ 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 4 ต่อ
เอาละ ครับ ฝ่าย
ต่อ5ต่อ5ต่อตกลงเอาแดงแล้วตกลงเอาแดง
กรรมการแยกออกมาครับคู่ที่3วันนี้สนามมวยนานาชาติรังสิตเตะซ้าย เอาครับ หมดยกที่4ครับเอาเล่นเชือกเลยฝ่าย เอาครับหมดยก4ขึ้น5ครับตอนนี้ฝ่ายแดงได้เปรียบ5-1ครับเจ้าเหนือพยัคฆ์เบิกเลิกยิม
ขออย่างเดียวอย่าล้มกิ้งล้มหงายแพ้ก็บ้าแล้วให้มันยกเนี่ย
เอาละครับยกที่5จะปล่อยตัวนะครับผมชิงแชมป์108 ปอนด์ครับฝ่ายแดงป้องกันแชมป์นะครับผม
ได้เสีย4-1อ่ะ
เอาละฝ่ายแดงเจ้าเหนือพยัคฆ์เบิกเลิกยิมนักชกจากสุรินทร์นะครับ ฝ่ายน้ำเงินเจ้าแหลมโพสิทธิ์คุณวสันต์ครับผมก็ ภาคใต้ก็มีนะครับผม เอาตอนนี้ฝ่ายแดงได้เปรียบ3-1นะครับเจ้าเหนือพยัคฆ์
ไล่แขนไปอย่างเดียวอย่าให้มันล้มอ่ะ
เอาครับขึ้นคอ
หมัดได้แดง4-1กรรมการกดไว้ ต่อ4ต่อต่อเชือกไว้ต่อเชือกไว้
เอาละครับ ปากอบสอนอย่างเดียวนะครับตอนนี้ปากอบ พาไทยราชครับสอนแดงอย่างเดียวโอ้ยโอ้ยเอาครับมึงทีกูที เอาละครับ เลยเหนือพยัคฆ์ฝ่ายแดง แหลมโพฝ่ายน้ำมัน เอาครับคู่ที่3คู่รองน้องคู่เอกวันนี้ครับสนามมวยนาชาติรังสิต เอาละวันเกิด
เสียความเวลาไม่ลงเชือก
ตอนนี้ราคาอยู่ที่7 รองรองนี่7 รองรอง เอาครับเดินต่อเจ้าแหลมโพ
เดินเข้าหาแดง
โอ้ย โอ้ยกระโดดเข้าหาแล้วฝ่ายน้ำมันเจ้าแหลมโพ
ไม่มีอะไรอ่ะตียังเช้าตียังเช้า
เอาละครับ
5-6-1 5ต่อ
ตอนนี้ฝ่ายน้ำมันก็เปิดเกมลุกไล่กับเจ้าแหลมโพฟิตซ้อมสิงห์มาวินครับเลี้ยวแรงไม่ต้องห่วงครับรายนี้ เอาครับเหนือพยัคฆ์นี่เบรกไว้ เหนือพยัคฆ์นี่ฟิตซ้อมอยู่เพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับฝ่ายแดง ฝ่ายน้ำมันซ้อมอยู่สิงห์มาวิน
แดงนะ10ต่อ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  แดง10ต่อ
ฝ่ายแดงได้เปรียบ10ช่วงตัวตอนนี้
ออกตัวบางทุนนะใครกลัวเสีย
เอาละครับ
คนมันเอาแดงชัดเจนนะ10ต่อ10ต่อ10ต่อ
เอาละครับทีมสิงห์มาวินก็บอกให้เดินเดินเดินครับเจ้าแหลมโพ เอาละครับ
ได้นะ
เอาครับล็อกเอาครับ8 รอง8 รองครับตอนนี้เอาแล้วฝ่ายแดงเจ้าเหนือพยัคฆ์ ตอนนี้กำลังจะคุมสถานการณ์ไว้ตอนนี้ราคาก็ไหลลงมาเรื่อยๆนะครับผมโอ้โดนแข้งอีกแล้ว
เด้งตีแดง แดงยังโต้ได้อยู่ แดงโดนเขี่ยไม่ล้มไม่ล้มไม่ล้ม4ต่อ4ต่อ4ต่อ4
ครับเหลือ55 วินาทีครับตอนนี้ฝ่ายแดงครับได้เปรียบ5-1นะครับ ไม่เข้าทางแดงครับทรงนี้ครับผม
3ต่อ4รอง
เอาครับ ลุ้นครับ ให้คะแนนเป็นยกนะครับก็ลุ้นกันนะครับคู่นี้ชิงแชมป์ครับ ฝ่ายแดงนี่ป้องกันแชมป์108 ปอนด์ True4U นะครับผม108 ปอนด์
2ต่อ3รองน้ำเงินไม่ได้เลยได้เดินอย่างเดียวไอ้แดงได้สองได้สอง
ครับทีมงานมุมแดงครับ
แดง2ต่อ2ต่อ
ครับ
อยู่แดง2-1แดง2ต่อ3รอง
ตอนนี้ราคาอยู่ที่ฝ่ายแดงได้เปรียบ2ช่วงตัวนะครับผม
แดงชนะ ต่างคนต่างไม่เข้านะครับ13 วินาที
เอาครับ
2ต่อ3รอง
หมดยกที่5ยกสุดท้าย
สุดท้ายนะหมดยกสุดท้าย แดง2ต่อ3รองนะครับ นักคู่ชิงนะเหนือพยัคฆ์กับแหลมโพนะ
เอาละครับตอนนี้โฆษกพิธีกรก็ขึ้นมาแล้วครับ
ราคาอยู่แดงนะ 4-2 รองรอประกาศคะแนนนะครับชิงแชมป์รอประกาศคะแนน
เพราะว่าการชิงแชมป์ก็ต้องประกาศคะแนนครับให้คะแนนเป็นยกนะครับผม
อยู่แดงนะอยู่แดง
เอาครับลุ้นกันนะครับผมว่าจะออกฝ่ายไหนนะครับผม
อยู่รองอยู่แดง
โอเคนะครับ
4-2 รอง
รอฟังสักแป๊บกรรมการก็รวบรวมคะแนนแล้วตอนนี้
อยู่แดงนะ 7-4-2รอง
ราคาที่ฝ่ายแดงต่อ 7-4 นะครับผม
รวมคะแนนนะครับรวมคะแนน อยู่แดงนะอยู่แดง
โอเคนะครับ เอาละครับ
อยู่น้ำเงินนะ4 ต่อ 4 ต่อ
หมดยกที่ 5 แล้วเรามาดู
คู่เมื่อกี้ให้มวยเดินนะครับคู่นี้ให้มวยอะไรต้องรอดูนะ
การประกาศคะแนนกันนะครับผม
บอกว่าสี่คู่คุณภาพจริงๆครับไม่มีคู่ไหนไม่สนุกเลยนะครับ
ไอ้แดงเดิน5 ยกน้ำมันถอยนะครับ เมื่อกี้ให้มวยเดินนะ
ตอนนี้นะ
คู่หนึ่งมันแล้วคู่สองก็มันคู่สามก็มันและคู่เอกก็จบลงนะครับก็สนุกเร้าใจ
น้ำเงิน5ต่อเขาเล่นน้ำเงินนะน้ำเงิน 5ต่อ 5 ต่อ
ยกนี้แต่แฟนๆยังดูไม่ออกเลยนะครับว่าใคร
5 ต่อ5 ต่อ 5
ครับรอ
จะดีกว่ากัน
ต่อน้ำเงิน 5ต่อ
ลุ้นคะแนนจากกรรมการกัน
น้ำเงิน 5ต่อ
ผลการให้คะแนนจาก
นะครับผม
คู่นี้ไหลต่อน้ำเงินนะมวยหนีนะคู่เมื่อกี้ให้มวยเดินนะ
กรรมการให้คะแนน ท่านครับเพราะว่าวันนี้เป็นการป้องกันแชมเปี้ยนนะครับในรุ่น 140 ปอนด์ของ True4U ครับเจ้าของตำแหน่งก็คือลุงกิจผู้ท้าชิงก็ทักษิณเล็กครับเดี๋ยวต้องดูครับว่าใครจะคาดเข็มขัดแชมป์เส้นสำคัญกลับบ้านครับ
อยู่น้ำเงิน 5 ต่อ5 ต่อ5ต่อ 6 ต่อ6 ต่อน้ำเงิน6 ต่อ แย่งกันต่อน้ำเงินว่ะคู่นี้ น้ำเงินนะ 6 ต่อน้ำเงิน6 ต่อ
และเชื่อว่าสีผ้าคงไม่พอแล้วนะครับสำหรับลุงกิจกับทักษิณเล็กครับ
คู่เมื่อกี้นะครับแหลมโพนะมวยเดินนะครับคู่นี้ ลุงกิจมวยเดินจะให้มวยเดินมวยถอยรอดูนะครับ
รออีกไม่กี่อึดใจนะครับเราจะได้ทราบไปพร้อมๆกันนะครับว่าเข็มขัดเส้นนี้ครับ140
น้ำเงิน6 ต่อเขาต่อน้ำเงินกันนะ
ปอนด์หรือซุปเปอร์ไลท์เวทจะอยู่ไหนครับ
น้ำเงินนะ6ต่อ6ต่อ6ต่อ
ตอนนี้ฝ่ายน้ำเงินได้เปรียบ6ช่วงตัวนะครับผม
ให้มวยเดินมวยถอยต้องรอดูนะสมาชิกนะคู่เมื่อกี้แหลมโพมวยเดินนะ
ท่านผู้มีเกียรติครับตอนนี้ใบคะแนนอยู่ในมือผมแล้วนะครับ
น้ำเงิน 6-1 น้ำเงิน6-1
กรรมการท่านแรกครับกรรมการพงษ์พัฒน์ว่องไวครับ
เอาละครับเสียงแรก
5 ต่อ6 รองน้ำเงิน
ให้
มาแล้ว
5 ต่อ
แชมเปี้ยนมุมแดง 48 น้ำเงิน 49 ครับ
น้ำเงินชนะ1 เสียง
แดง 48 น้ำเงิน 49 น้ำเงินนำไป1เสียงก่อนนะครับผม
กรรมการท่านที่สองครับกรรมการธงชัยทองเสวกให้แชมเปี้ยนมุมแดง 48 น้ำเงิน 49 ครับ
เรียบร้อยครับน้ำเงินชนะนะครับผม
และก็สุดท้ายครับกรรมการเกิดไกลเกาเกี้ยงครับเห็นเหมือนกันครับให้แดง 48 และก็น้ำเงิน 49 แชมเปี้ยนคนใหม่ครับ
มวยหนีนะครับชนะนะครับ3เสียง48 49นะครับ
เป็นอันว่าคู่นี้นะครับผม
ยินดีด้วยนะครับกับทักษิณเล็ก DN มวยไทยมาตีเสมอได้เป็น
ฝ่ายแดงนะครับ เจ้
นะคู่ต่อไปเลย
2-2 พร้อมกับคว้าเข็มขัดแชมเปี้ยนเส้นสำคัญครับ
าลุงกิจครับก็ 48 ฝ่ายน้ำเงินเจ้าทักษิณและก็ 49
ในโอกาสนี้ครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ
แหลมโพมวยเดินให้ชนะคู่นี้ให้แพ้นะครับ
48ต่อ 49 ทั้ง 3เสียงครับเป็นอันว่าฝ่ายน้ำเงินนะครับเจ้าทักษิณเล็ก
กดนะครับนี่ครับประธานบริหารของสโมสรมวยไฟเตอร์
PN มวยไทยเป็นฝ่าย
ให้เกียรติคาดเข็มขัดแชมเปี้ยนให้กับแชมเปี้ยนคนเก่ง
คว้าแชมป์คนใหม่นะครับผม
ให้มวยเดินนะครับคู่นี้ให้
ทักษิณเล็ก
โอเค
มวยถอย
DN มวยไทยครับ
ครับ เรียบร้อยครับฝ่ายน้ำเงินได้แชมป์คนใหม่ครับเจ้าทักษิณเล็ก
แสดงความยินดีด้วยครับและรับรางวัลพิเศษไปเลยครับจากสโมสร
PN มวยไทยสวัสดีครับ